ผู้ฟังที่ดีนะคะ มันมีอะไรบ้าง แล้วก็การเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังยังไงถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ฟังที่ดี ใช่ไหมคะปั๊ก <laughs> นะคะหนึ่งผู้ฟังที่ดีต้องเปิดใจ เปิดใจคืออะไร รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ถูกไหม สมมติว่าเวลาน้องๆมาเสนอไอเดีย แต่เราเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าน้องคนนี้เลย ไม่ชอบน้องคนนี้เลยเสนออะไรมาเราก็ไม่รับฟัง มันก็คือการไม่เปิดใจรับฟังเขา ก็คือเอาอคติ ที่เรามี ในใจอะค่ะไม่ชอบขี้หน้าน้องคนนี้เลย เราก็จะ ไม่เปิดใจ เราก็จะปิดโอกาส แล้วก็ ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไปเฉยๆ โดยไม่ได้รับโอกาสหรือเปิดใจอะไรที่ เราแทนที่เราจะได้รับไอเดียหรือความคิดเห็นต่างจากบุคคลนั้นถูกไหมคะ ข้อ2ผู้ฟังที่ดีต้องมีการตอบสนองกับผู้พูด ตอบสนองยังไง เวลาครูพูด เราก็ต้องมีการ ตอบรับด้วยการพยักหน้าบ้าง ยิ้มให้บ้าง มีเสียงหัวเราะให้ถูกจังหวะ หรือแม้แต่การเปล่งเสียงอ้อเออออะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ผมเข้าใจแล้วอะไรแบบนี้ หรือถ้าเกิดว่าครูพูดยังไม่จบแต่หนูเอออแทรกเข้ามา มันคือผู้ฟังที่ดีไหมคะ เฮ้ย ถ้าคุณครูพูดยังไม่จบ ถ้าครูพูดยังไม่จบแล้วหนูมีเสียงหัวเราะขึ้นมา มันคือ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าครูพูดยังไม่จบแล้วหนูมีเสียงพูดแทรกขึ้นมา มันเป็นผู้ฟังที่ดีไหมคะ ไม่ดี ผู้ฟังต่อไปข้อ3ค่ะ ผู้ฟังที่ดีต้องระงับสิ่งรบกวนการฟัง เช่น โทรศัพท์มือถือ ในขณะที่ครูพูดอยู่ หนูเปิดเสียงโทรศัพท์มือถือเสียงดังได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร ถ้ามีคนอื่นโทรเข้ามันจะเป็นการรบกวน ใช่ไหม มันจะเป็นการรบกวนเกิดขึ้น เป็นการไม่เคารพคนพูด บางครั้งทำให้คนพูดอาจเสียกำลังใจ ใช่ไหมคะ เอ๊ะ สงสัยว่าเขากำลังฟังเราอยู่หรือเปล่า หรือเขาไม่ฟังเรา ตอนนี้หนูฟังครูไหม ฟังไหมคะ ฟัง เก่งมาก ข้อ4ค่ะ ผู้ฟังที่ดีต้องแนะนำผู้พูด ผู้ฟังที่ดีต้องแนะนำผู้พูด เช่น วิธีนี้ผมเคยลองแล้วครับ ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีเท่าไห มีวิธีอื่นอีกไหมครับอะไรแบบเนี้ย สมมติว่าครูพูดไปแล้วหนูคิดว่าเฮ้ยครูครับผมขอเสนอแนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมครับ หลังจากที่คุณครูพูดจบ เข้าใจไหมคะ นะคะ ต่อไป ต้องผลักดันให้ผู้พูดสามารถพูดได้ดีผลักดันยังไงผู้ฟังที่ดีต้องคอยผลักดันให้ผู้พูดสามารถพูดได้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อผู้พูดเกิดการตะกุกตะกักเราสามารถช่วยเสริมเขาได้ นะคะหลายครั้งคนเรามักผิดพลาดสิ่งที่สำคัญ เพราะลืมหยุดฟังสิ่งรอบตัวโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำนะคะ โอเคเป็นผู้ฟังที่ดีต้องนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงค่ะโอเค ทีนี้ฟังนะคะครูจะอ่านให้เราฟัง เราผู้ฟังที่ดีเราควร ยังไงคะตั้งใจ ฟังตั้งใจฟังนะคะไม่งั้นเราจะตอบคำถามไม่ได้นะ ความภูมิใจในความเป็นไทยความสำคัญของสถาบันหลักของชาติและความเป็นมาของชาติไทยนะคะเราเป็นคนประเทศไหนนี่ รู้ตัวไหมเราเป็นคนประเทศอะไร หนูอยู่ประเทศอะไร
ประเทศไทย
ถูกต้องค่ะเรามารู้จักสถาบันหลักของชาติประกอบด้วยชาติศาสนาและพระ มหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่กับสังคมไทยมาช้านานถูกไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ ของประเทศไทย ตอนนี้ปกครองโดยรัชกาลที่เท่าไหร่คะ ที่เท่าไหร่คะมือกล้อง
10
10ค่ะที่10แล้วนะคะโอเค สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างชาติ เป็นปึกแผ่นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนเป็นบ่อเกิดของความรักและสามัคคีนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นภัย นานาประการไม่ว่าจะเป็นภัยรุกรานของประเทศอื่นจากการล่าอาณานิคมและการแผ่ขยายลัทธิปกครอง ทั้งอีกสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์นะคะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความเป็นอยู่นะคะของประชาชนทั่วทุกภาคเลย ประเทศไทยมีกี่จังหวัด มีกี่จังหวัด มือกล้อง
77
77จังหวัดจำไว้นะคะ จำไว้นะคะประเทศไทยมีกี่จังหวัดคะ นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นที่ห่างไกลส่งผลการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติเป็นรากฐานในประเทศชาติมีความมั่นคงสืบมาจนปัจจุบัน ชนชาติไทยในอดีตถือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสถาบันสูงสุดของชาติใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการ พยักหน้าใช่ไหมตอบโต้เวลาที่เราเข้าใจใช่ไหมคะเจติพัฒน์
ครับ
เรานั่งหลับได้ไหม ไม่ได้นะคะ ทีนี้ประเทศชาติเนี่ยนะคะ ดูแลโดยพระมหากษัตริย์และบริหารประเทศชาติโดยใช้หลักธรรมที่เป็นคำสอนของศาสนา นะคะ ด้วยความเข้มแข็งของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในสถาบันล้วนๆนะคะ และคอยประคับประคองจิตใจให้ดีงาม มีความศรัทธาในการบำเพ็ญตามรอยพระศาสดาของแต่ละศาสนา ถูกไหมคะ เรานับถือศาสนาอะไร ศาสนาอะไรที่เราเข้าวัดทำบุญไหว้พระทำบุญเนี่ย ศาสนาอะไรคะ ศาสนาอะไรคะ ศาสนาพุทธนะคะ ตัวเองนับถือศาสนาอะไร ครับผม ศาสนาพุทธนะคะ และเมื่อพระมหากษัตริย์เป็นผู้ประพฤติตนอยู่ในธรรม และปกครองแผ่นดินโดยธรรมแล้วไพร่ฟ้าปวงชนชาวไทยของเราเนี่ยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขถูกไหมคะ จะทำให้สถาบันเป็นสัญลักษณ์เปรียบเสมือนกับอาณาเขตผืนแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย มีความมั่นคงพัฒนายืนหยัดได้อย่างเท่าเทียมอารยประเทศ ดังนั้นสถาบัน ศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์จึงเป็นสถาบันหลักของชาติที่ไม่สามารถแยกจากกันได้นะคะ ชนชาติไทยเป็นชนชาติที่มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์และความเป็นมาที่ยาวนานไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย ใช่ไหมคะ มิมี่เรียนรู้ไปในตัวนะคะ
ครับ
ทีนี้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ มีภูมิอากาศและประเทศ ภูมิประเทศที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ชัยภูมิอากาศไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมากนะคะ มีความหลากหลายของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำอุดมสมบูรณ์แก่การเพาะปลูกนะคะ มีภูเขามีทะเล ซึ่งเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมคะ โดยหวังว่าลูกหลานนะคะ ลูกหลานไทยเราเนี่ยต้องมีแผ่นดินอยู่ ไม่ต้องเป็นทาสของชนชาติใด เพราะฉะนั้น ลูกหลานไทยนะคะ ก็ไม่ตกเป็นทาสของชาติใดนะคะ แล้วก็ มีทั้ง การรวมตัวเป็นชนชาติไทยที่มีทั้งคนไทยและแผ่นดินไทยของบรรพบุรุษในอดีต ก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้โดยง่ายใช่ไหมคะ ต้องอาศัยความรักความสามัคคี ความกล้าหาญ ความเสียสละอดทน และสิ่งสำคัญคือต้องมีศูนย์รวมใจเป็นเสมือนการต่อสู้ และมีความชาญฉลาด ด้านการปกครองนะคะ การรบหรือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่ควรกับคนไทยมาช้านาน นะคะ แล้วก็ มีความสามารถกอบกู้เอกราชและรวบรวมชาวไทยให้เป็นปึกแผ่นเดียวกันได้เสมอมานะคะ เป็นพระมหากษัตริย์ที่ปกครองประเทศชาติด้วยบารมีนะคะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มาเป็นแนวทางในการปกครองทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สมกับประเทศไทยเป็นประเทศแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง จบลงไปแล้ว ทีนี้คุณครูจะถาม เจนิพัฒน์ โอเค เมื่อกี้เรา อ่านฟังในเรื่องของอะไรคะ ตอบได้ไหม ตอบได้ไหม เมื่อกี้คุณครูที่หนูเป็นผู้ฟังที่ดีอ่ะคุณครูพูดในเรื่องของอะไร ของพระมหากษัตริย์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ ความภูมิใจในความเป็นไทยใช่ไหมคะเราเกิดเป็นคนไทย เรามีที่อยู่อาศัยที่ดี อากาศที่ดี ภูมิลำเนาที่ดี มีอะไรนะ สิ่งที่เราพึ่งพาอาศัยได้ ที่อยู่อาศัย การเพาะปลูก ดีไหมคะ ดีเพราะมีพระมหากษัตริย์ ผู้ กอบกู้เอกราช แล้วก็เป็นนักรบในสมัยแต่ก่อนทำให้เรารวมใจเป็นปึกแผ่นอันเดียวกัน แล้วก็เป็นประเทศไทยถึงปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ประเทศไทยเราเนี่ย เป็นปึกแผ่นได้ อยู่ด้วยความ สุขความร่มเย็น นะคะณปัจจุบันนี้ เพราะอะไร เพราะมีพระมหากษัตริย์เป็น ประมุขปกครองแผ่นดินโดย ธรรมใช่ไหมคะ ตอนนี้รู้หรือยังเรานับถือศาสนาอะไร คุณครูบอกไปแล้วเมื่อกี้หนูนับถือศาสนาอะไร
มหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ค่ะ แต่ว่าเรานับถือศาสนาอะไร ศาสนาอะไรคะ ศาสนาพุทธ โอเคไหมคะ ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
47
จำได้ เรานับถือศาสนาอะไรคะ ศาสนาอะไรคะ เอาบอกไปเมื่อกี้เอง
มหากษัตริย์
นะคะ เรานับถือศาสนาอะไร
มหากษัตริย์
พุทธ
พุทธ
ศาสนาพุทธนะ
ครับ
เราไหว้พระแล้ว อิสลามไหว้พระเหมือนเราไหม ไม่นะคะ
ไม่ครับ
ศาสนาคริสต์กราบไหว้พระเหมือนเราไหม ไม่ ศาสนาพุทธไหว้ไหม
เคยไม่ ไม่
ไหว้สิ
ไม่
เรานับถือศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธไหว้พระนะคะ โอเคไหมคะ นั่นแหละ เราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ถ้าเราเป็นผู้ฟังที่ดี เวลาครูถามอะไรเราจะเข้าใจ โอเคไหมคะ จะทดสอบเราด้วยการนำพยัญชนะมาผสมกับสระ แล้วให้หนูอ่านออกเสียง เสียงดังฟังชัด โอเคไหมคะ พร้อมไหมคะ
ครับ
พยัญชนะภาษาไทยมีทั้งหมด กี่ตัว
44
เยี่ยมมาก ทีนี้เราจะมาผสมกับสระ เมื่อพยัญชนะมาผสมกับสระนะคะ จะออกเสียงอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นที่สระอาง่ายๆนะคะเป็นสระเอก่อนดีกว่า ดูจับที่สระเอนะ พยัญชนะตัวนี้คืออะไรกออะไร พยัญชนะตัวนี้คือตัวอะไรคะ
กอไก่
กอไก่ กอไก่ไปผสมกับสระ
แอ
เอ หนูทราบนะคะ กอแอ
แก
แกเสียงดังๆนะคะต่อไปครูจะเลื่อนจากกอไก่ไปเป็นขอไข่นะคะ ขอแอ แข เก่งมาก ขอขวด ขอแอ ออกเสียงเหมือนกันแต่ว่าเขียนเหมือนกันไหมคะ เขียนเหมือนกันเหรอคะ เหมือนหรือไม่เหมือนสังเกตดูดีๆ
ไม่
ไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีหยักไหมคะ หัวมีหยักไหม
ไม่มี
ไม่มี ขอไข่ไม่มีหยักแล้วขอขวดมีหยักไหมคะ มี พยัญชนะต่อไปคอควาย คอแอ
แอ
แค คอแอแค ต่อไป คอคน คอแอ
แอ
แค เช่นเดียวกัน แตกต่างตรงที่เขียนไม่เหมือนกัน คอควายมีหยักไหมคะ
ไม่
ไม่มี คอคนมีหยักไหมคะ
มีครับ
มี นะคะผ่านไปสระแอนะคะ ต่อไป เอาสระอะไรดีนะสระอู อันนี้คือสระ อู สระอูเมื่อมาผสมกับ พยัญชนะ ตัวนี้พยัญชนะตัวนี้คือ ตัวอะไรคะ
กอไก่
บอใบไม้บอผสมกับอูบออู
บู
อูเลื่อนลงมา ปออู
ปู
ปู เลื่อนลงมาค่ะ ผอพึ่งผออู ผู เลื่อนลงมาค่ะ ฝอฝาฝออู ผู พอพานพออู
ปู
เก่งมากได้ทุกคำแล้ว คำ ต่อไปเราจะสระผสมกับสระ อะไรคะเรียกว่าสระอะไรคะ
สระอา
สระอะสระอะผสมกับ พยัญชนะ ก็คือตัวนอหนูนออะ
นะ
ฮะไม่หนักสินออะนะ
นะ นะ นะ
ทอทงค่ะทออะ
ทะ
ทะ ทอทหารค่ะทออะ
ทะ
ทะเช่นเดียวกันไม่ถะนะคะ
ทะ
ถ้าถะจะเป็นตัวนี้ถอถุงค่ะ ถอ อะ
ทะ
ทะ ตออะ
ตะ
ตะเก่งมากค่ะ ต่อไปจะเป็น สระอาบ้าง สระอาพยัญชนะตัวนี้เรารู้จักไหมคะ คอ ละ
ละ
คอละคังถูกไหม
เออ
คอละคังเมื่อผสมกับสระอามันจะออกมาเป็นเสียงอะไร คออา
อา
อันนี้หนูสะกดเอง
ครับ
พูดเองเลยงอ
งออางา จออาจา
ค่ะ
โส อาฉา
ค่ะ ชอช้าง
ชออาชา
เกะตบมือให้ตัวเองค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้ ก็แสดงว่าเราเข้าใจ ในเรื่องที่คุณครูกำลัง สื่ออยู่ใช่ไหมคะ อันนี้คือการตั้งใจฟังแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีไหมคะ ดีชมว่าตัวเองดีคุณครูก็ชมหนูเหมือนกันว่าหนูเป็นผู้ฟังที่ดีถ้าหากว่าหนูไม่ตั้งใจฟังตั้งแต่แรก แล้วหนูจะตอบคำถาม ตอบในสิ่งที่คุณครู กำลังให้ทำเนี่ยไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าหนูแบบว่ามัวแต่เล่นมัวแต่สนใจสิ่งรอบข้าง มัวแต่สนใจคนเล่นกีฬาอยู่ข้างนอกมัวแต่สนใจคนจูงวัวอยู่ข้างนอกแล้วหนูไม่สนใจในสิ่งที่คุณครูพูดหนูจะเข้าใจไหมคะ ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้หนูตั้งใจฟังนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนูอ่านได้หนูสะกดคำได้นะคะตอนนี้คุณครูขอชื่นชมค่ะ
ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปก ติ หมู่ที่สี่ วิตามิน
เจนิพัฒน์คะหลังจากที่เราได้ฟังเกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่ไปแล้วเมื่อกี้นะคะตามคลิปที่คุณครูให้ดูนะคะทีนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นทักษะในการฟังอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะได้นำส่วนที่เราได้ประโยชน์นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมคะเราทานอาหารไหมคะแต่ละมื้อ ทานอาหารไหมก่อนมาหาครูหนูทานไหม ก่อนที่หนูมานั่งเรียนหนูทานอาหารมาหรือยัง ทานข้าวมาหรือยัง
ทานแล้วครับ
ทานแล้วค่ะทานกับอะไรคะ ทานก๋วยเตี๋ยวทีนี้ในก๋วยเตี๋ยวมันมีส่วนผสมของแป้งเนื้อสัตว์ อะไรอีก ผักใช่ไหมคะแต่ละ อย่างที่ผสมลงไปมันให้คุณค่าแล้วก็ประโยชน์เราอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะมันไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวอาหารหลากหลายที่เราได้เจอที่เราได้ทานแต่ละมื้อมันมีอะไรบ้างนะคะ หมู่ที่หนึ่งค่ะหมู่ที่หนึ่งได้แก่โปรตีนโปรตีนมาจาก เนื้อ นมไข่ถั่วต่างๆใช่ไหมคะโปรตีนได้แก่อะไรบ้างหนูเห็นเป็นรูปอะไรบ้างคะ เห็นเป็นรูปอะไรบ้าง เนื้อหมู เนื้อไก่ถั่วต่างๆนมปลาหอย พวกนี้นะคะซึ่งช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอ นะคะ <laughs> ต่อไป ค่ะหมู่ที่สอง หมู่ที่สองเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตประกอบไปด้วย อะไรบ้างคะ น้ำตาล ข้าวขนมปัง มันเทศ ข้าวโพด เผือก นะคะ ส่วนเหล่านี้เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนะคะช่วยให้พลังงานอบอุ่นกับร่างกายของเรานะคะหมู่ที่3นะคะได้แก่เกลือแร่หรือแร่ธาตุมาจาก ผักนะคะผักมีผักอะไรบ้างคะ เห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปผักอะไร กระหล่ำปี มะเขือม่วงบรอกโคลี พริกหวาน มะเขือเทศ แครอท ซึ่งผักที่แบบว่ามีสี หลากสีนะคะพวกนี้ค่ะก็คือจะมาจาก จะมีเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะคะซึ่งพวกนี้นะคะก็จะช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานปกติสร้างภูมิต้านทานโรคขับถ่ายเป็นปกตินะคะ อันนี้หมู่ที่3ผ่านไปต่อไปหมู่ที่4นะคะหมู่ที่4ได้แก่วิตามิน วิตามินมีอะไรบ้าง อะไรคะ ส้มสับปะรด กล้วย แตงโม แอปเปิล กีวี ผลไม้เหล่านี้มีวิตามินนะคะ ซึ่งทำให้อวัยวะทุกส่วนนะคะ ทำงานได้ ยังไงคะ ทำงานได้ปกตินะคะ แล้วก็ผิวพรรณดูสดใสสุขภาพปากและฟันก็ ดีด้วยนะคะ ต่อไปหมู่ที่5ค่ะ หมู่ที่5เป็นไขมัน ไขมัน นะคะ ก็ได้แก่น้ำมันจากทานตะวัน น้ำมันจากอะโวคาโด น้ำมันจากเนย น้ำมันปาล์มจากแล้วก็กะทิ ไขมันจากสัตว์อันนี้เป็นหมู่ที่ 5นะคะ ไขมันนี้ก็คือมีประโยชน์ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย นะคะ ทีนี้เราเรียนรู้ทั้งหมด5หมู่ไปแล้วนะคะ ทีนี้ ร่างกายเราเนี่ยต้องการสารอาหารพวกนี้ เพราะฉะนั้นใน1วันเราต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ ตั้งแต่หมู่ที่1จนถึงหมู่ที่5เลยหมู่ที่1ได้แก่อะไรคะ ได้แก่โปรตีน หมู่ที่2คือคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่3ก็คือ เกลือแร่หรือแร่ธาตุต่างๆนะคะ หมู่ที่4ได้แก่วิตามิน หมู่ที่5ก็คือไขมัน ไขมันถ้ากินเราอย่าไปกินเยอะใช่ไหมคะกินเยอะแล้วมันจะทำไม มันจะอ้วนแล้วก็จะมีไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ เรากินพอประมาณ กินแบบกินให้มันน้อย แต่ว่าร่างกายเรามันก็ต้องการใช่ไหมคะ เรากินให้มันแบบพอเหมาะพอควรใช่ไหมคะไปกินเยอะก็ไม่ได้ บางทีกินให้มันเยอะไปมันก็เป็นโทษ กินให้มันพอเหมาะพอควรมันก็เป็นประโยชน์กับร่างกายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นทักษะในการฟังแล้วก็การนำ ไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ เยี่ยม